เนื้อปลาหอม
มึงตักอะไรมึงหยิบเลย นี่ให้ดู นี่อะไรครับอะไรครับ บอกด้วยอะไรด้วยยังตา ตาถูกแล้ว ไม่ร้อนเหรอวะกูกินกูยังร้อนเลยต่อต่อแล้วนี่นี่วิธีการกินแบบคนจีนซดขาสวยด้วยขาสวยด้วยอืมขาสวยด้วย
เออ
เฮ้ย
เขาเขากินไอ้นั่นเลยไอ้ไอ้ไข่ไข่ไข่เหลืองไข่เหลือง
เฮ้ย
เอาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เออเอาไหม
เขากินกันสามคนที่เก้าร้อยกว่าบาท
อืม
แค่สองคนมึงว่าเราจะอะไรวะเนี่ย
เนี่ยเขาสั่ง
เมื่อวานเขามากินสองคนกับพี่ห้าร้อยกว่าบาท
ไม่มึงดูเขาสั่งเขาสั่งเขาสั่งผิดเห็นป่ะก็ดูสั่งเขาสั่งเซตเด็กเขาเซตธรรมดาชุดหนึ่งแล้วเซตที่เหลืออย่างเงี้ยแต่ว่าสั่งถูกแล้วแล้วไม่สั่งเซตธรรมดา แล้วชุดใหญ่ <laughs> เนี่ยเนี่ยดูเพื่อนกินวาซาบิเนี่ยเห็นไหมวาซาบิมันสีนี่ครับ
ก็คลุกให้มันเยอะๆสิครับ
โหนี่คุณเนื้อล้วนๆเลยเนี่ยซอสเซิร์ชนี่มีนิดเดียวอยู่เนี่ยอืมแข็งแกร่งไม่เป็นไร เฮ้ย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 ไม่ได้เข้า
เฮ้ย
ไม่กินนะ
เอ๊ะกินขนมหวานป่ะ
กินก้อนนี้ให้เท่าไหร่ ให้ร้อยหนึ่งกูกิน
มึงกินได้แล้วกูรู้ เฮ้ยข้างล่างเหรอ เอาเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เอ้ยขอขอดูรูปหน่อย
อันเนี้ยอร่อย
ไหนไหนไหน
อันนี้
มีมีน้ำแข็งป่ะ
แปดสิบห้าบาทข้างบนหึ
มีน้ำแข็งป่ะ ไม่เป็นน้ำแข็งเลยไปเค้กไปเค้กน้ำแข็งป่ะ
เป็นเค้กเครป
มันมีเค้กไอเต็มอะ
เคฟเค้ก
สัตว์เอ้ยไม่มีไม่มีน้ำแข็งกูกินไม่ได้
เรามาเอากินกินอะไรวะ
นี่ซอสดิเอาไม่ใช่ไม่จิ้มซอสวะเฮ้ยทำไมคุณหน้าตาคุณไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ไม่สบายแล้ว ตอนแรกมาดีๆ กินวาซาบิไม่สบายเลย
นี่นี่ตุนตุนรอยี่ห้าทีตุนสุดยอด อุ้ย
โดน
เห็ดชิตะกุ
痛い痛い痛い。
อายาชิเกะ
ไอโจไดโจบไดเห็นเห็นกูวะ
ไม่เห็นเห็นตอนนู้น
จริงเหรอ
ไอ้จำได้เจ้ากินเสยเท้าเหรอ
อืมอีไตอีไตช่วยเลยเฮ้ยไม่กินซอสเหรอให้หาดิกูกินได้เฮ้ยกองเปล่า
เดี๋ยวกินกิมจิก่อน
ซอสเนี่ยเออกินนี่ก่อนเนี่ยมึงกินวาซาบิกัน
กิมจิมันก็มันไออะไรวะเกาหลีไม่เหรอ
เออเกาหลี
แล้วนี่มันอาหารญี่ปุ่น
นี่ให้เพื่อนกินเลย
ขึ้นมาก่อน
โหเย็นแล้วอ่ะ
ไม่โอ้ยมาปิดฝาเองดี
ขอน้ำไปเลย
เป็นไง ไม่อร่อยเพราะมันไม่เอาสบีมาใส่ไว้เมื่อกี้
อี
อ้าวไม่ชอบกินวาซาบิไหมเหรอ
มึงไม่ดูคลิปวิดีโอแรกวะ
มันมันไม่เคยเข้ากันไง
มันเอาเรือสบีมาใส่นี่มันละ
ไอ้อาหารในปลาไม่กินหมดเหรอ
กินชามนะ
ไอ้สามนาทีกูซ้อมก่อน
อ่ะ